สวัสดีค่ะ วันนี้จิ๊ฟฟี่จะพามาร้านอาหารลับๆที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะจ๊ะ นี่เลยจ้า บ้านสวนคงสุขจ้า อยู่ในเขตอำเภอนครหลวงนะคะทุกคน ที่นี่เปิดทุกวันนะคะ เปิดตั้งแต่ 10 โมงถึง 2 ทุ่มจ้า บรรยากาศที่นี่ดีมากๆเลยนะคะทุกคน ดูสิ เหมือนเป็นร้านอาหารที่อยู่ในป่า แล้วก็เป็นร่องสวนที่ เจ้าของเขาทำไว้นะคะ แล้วก็มีสัตว์ มีไก่เนาะ มีโซน แยกเป็นซุ้มใครซุ้มมันนะคะ เหมาะกับครอบครัวที่จะพากันมาเที่ยวเนาะ มาทานอาหารในบรรยากาศท้องทุ่งเนาะ นี่จ้า ไอตัวเล็กไปแล้วค่ะทุกคน อยากจะไปเล่นชิงช้า แต่พี่สาวก็ไม่กล้าเดินข้ามไป <laughs> กลัวไม้หัก สรุปพอเดินข้ามไปแล้วก็ไม่กล้าเล่นนะคะทุกคน กลัวตกจ้า ไปแล้วจ้านักสำรวจ เดินวนร้านเขารอบเลยนะคะ ตอนนี้เขากำลังจะเดินไปในโซนของ จุดเช็คอินเนาะเขาก็ระหว่างสองข้างทางนี้เห็นไหมคะ ก็จะเป็นซุ้มของใครของมันเนาะ ในทุกๆซุ้มก็จะมีเปลนะคะ ให้ได้แบบว่าพักผ่อนกันแบบว่าเต็มที่นะคะ แล้วก็ชิลมากๆเลยนะคะ อากาศที่นี่บริสุทธิ์มากๆเลย และไอ้สองแสบก็มาเจอจุดเสี่ยงอีกแล้วจ้ะทุกคน ไม่กล้าเดินจากกลัวหัก ตัวก็นิดเดียวแต่กลัวหักนะคะ นี่พี่เนยค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน เสร็จแล้ว วิ่งจ้ะ วิ่งเลยจ้ะ <laughs> ไปแล้วค่ะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นจุดถ่ายรูปนะคะ มาเช็คอินได้เนาะ ก็จะมีแบบต้นไม้ที่ประดับไฟนะคะ มีเก้าอี้ มีจุดถ่ายรูป มีซุ้มที่ลอยอยู่ในน้ำก็มีนะทุกคน เห็นไหมบรรยากาศเลิศมากๆนะคะ ที่นี่เป็นกันเองเจ้าของใจดีมากนะ จิฟฟี่มาบ่อยนะคะทุกคน วันไหนที่พักผ่อนยาวๆ เด็กๆอยากมาสูดอากาศบริสุทธิ์เราก็จะพากันมาที่นี่นะคะ ห่างจากบ้านจิฟฟี่เพียงแค่ 14 โลเท่านั้นเอง เห็นไหมทุกคน บรรยากาศท้องทุ่ง มีการขุดบ่อมาเจอจุดอันตรายแล้วจ้ะทุกคน นี่ดูดูดูพี่เนยวิ่งแล้ว แล้วดูไอ้ซองแซบนี่นะคะ อันนี้จะเป็นลูกค้านะคะ ลูกของลูกค้าท่านอื่นนะคะ นี่จ้ะ น่ารักตวมเตรียมตุยหนุ่ยดีจังเลย นี่ไปแล้วทุกคน ไอ้สองแสบของเรากำลังจะเดินกลับไปที่ซุ้มที่เราจองไว้นะคะ ไปละค่ะ นี่บรรยากาศเนาะ โซนที่เราพาไปเมื่อกี้นะคะ จะเป็นโซนรวมเนาะ แต่ตรงนี้จะเป็น private zone นี่เป็นไงล่ะ private zone เลยนะจ๊ะ ต้องข้ามสะพานไม้นี้ไปนะคะทุกคน แนะนำเนาะ คนที่น้ำหนักเยอะอย่าจองโซน private เด็ดขาดนะคะทุกคน มันอาจจะเดินยากนิดนึงนะจ๊ะ มันต้องข้ามสะพานไม้นี้ไปเนาะ ไอตัวแสบกลัวแม่จะตกสะพานค่อยๆค่อยๆระวังนะคะ นี่จ้า เดี๋ยวเราไปดูอาหารที่เราสั่งกันไว้นะคะทุกคน นี่จ้า จิ้มจุ่มหมูเลยทุกคนอยากกินมากๆหลังจากผ่าตัดมาแล้วรู้สึกหิวอะไรร้อนๆก็พากันมากินนะคะทุกคนที่นี่มีอาหารหลายประเภทเนาะมีอาหารตามสั่งมีอาหารไทยอาหารอีสานนะคะแล้วก็จะมีพวกชาบูปิ้งย่างพวกนี้นะคะมีหมูกระทะด้วยนะใครชอบอะไรก็มาเลือกทานเอาเลยเด้อนี่จ้าด้วยความที่ไม่ค่อยได้กินทำไม่ถูกจ้ะทุกคนสาฉันก็ตอกไข่เข้าไปแล้วเดี๋ยวก็จะเอาจานมาตักใหม่ <laughs> ทำไม่ถูกนะคะทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรรวมๆกันแล้วมันก็อยู่ในหม้อเหมือนเดิมนะจ๊ะบอกเลยว่า อาหารนะคะดีรสชาติดีที่สำคัญคือราคาดีมากทุกคนไม่แพงอย่างที่คิดเนาะที่นี่คือจะแบบว่าครบสูตรอากาศดีอาหารดีราคาดีทุกคนมากันเลยนะจ๊ะ นี่ดูน้ำจิ้มแจ่วทุกคนน้ำจิ้มแจ่ว ด้วยความที่ผ่าตัดมาใหม่ๆก็กินอะไรได้ไม่ค่อยเยอะนะทุกคนแต่ก็จัดไปค่ะ1คำแบบเยิ้มๆตับเยิ้มๆทุกคนอร่อยมากบอกเลยนะคะอร่อยมาก และเด็กๆก็ไม่ได้กินอะไรเยอะแยะนะทุกคนเด็กๆก็จะกิน สเต็กไก่พริกไทยดำสเต็กหมูพริกไทยดำแล้วก็มีข้าวผัดนะคะแล้วก็น้ำของเขาก็จะมีเป็นน้ำเปล่าน้ำชงน้ำอัดลมมีหมดจ้ะทุกคน คือมากันทั้งครอบครัวก็สามารถจัดสรรเมนูได้กันทั้งครอบครัวเลยนะคะ แล้วเดี๋ยววันไหนจิฟฟี่จะไปเที่ยวไหนอีกจิฟฟี่จะมาเอามาแบ่งปันนะทุกคนวันนี้ไปดูบรรยากาศเด็กๆทานอาหารกันหน่อยนะจ๊ะนี่จ้า ง่ำเข้าไปแล้ว1คำนะคะกับเฟรนช์ฟรายเดี๋ยวดูตัวแสบด้วย ก่อนจะจบคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe จิฟฟี่ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะจ๊ะ บ๊ายบาย